สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปทำนายว่าดวงในอาทิตย์หน้าเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โดยไพ่กองนี้ก็คือกองที่1นะคะ กองที่2 กองที่3 และกองที่4ค่ะ ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธินะคะในการเลือกกองที่คิดว่าจะเป็นกองที่ช่วยทำนายเรานะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเลือกได้แล้วเรามาฟังคำทำนายกันนะคะ ในส่วนของกองที่1นะคะ ค่ะในส่วนของคำทำนายกองที่1ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเพิ่งมองว่าตอนนี้มันเหมือนว่ายังหัวหมุนกันอยู่นะคะ ยังไม่แน่ชัดยังหาทางออกไม่เจอนะคะ แต่จริงๆเป้าหมายหรือเงินนะคะที่ต้องการน่ะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากคุณเลยนะคะ เพียงแต่ว่าแต่ละคนนะคะมัวแต่แบบว่าพยายามคิดหาวิธีหรืออาจจะคิดเยอะค่ะ พอใช้คนเยอะมันก็อาจจะยิ่งทำให้แบบว่ายิ่งสับสนยิ่งไม่มั่นใจนะคะ ในเรื่องของการหาเงิน ดังนั้นให้ทำอะไรที่มันง่ายๆนะคะ หรืออาจจะปล่อยวางในเรื่องของกระบวนการหรือความคิดต่างๆ แล้วก็ จะเห็นทางออกเหมือนกับอันนี้ค่ะอันนี้คือการละเล่นเนาะใช่ไหมปิดตาตีหม้อเป็นปิดตาตีแตงโม ถ้าเกิดคุณ วางไม้นะคะ แล้วก็เอาผ้าออกคุณก็จะเห็นเลยเนี่ยคือเป้าหมายของคุณอยู่ตรงไหนถูกไหมคะ นี่คือเงินของคุณที่คุณตั้งใจเอาไว้ที่จะหา หรือก็คือเป็นแตงโมที่ตั้งใจที่จะตีถูกต้องไหมคะค่ะ ในส่วนของการงานนะคะ มองว่าคุณมีโอกาสที่จะทำงานกลุ่มงานทีมทำงานแบบพวก ต่อยอดงานขายตรงได้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะทำงานเกี่ยวกับแดนไกลได้ด้วย แล้วก็คือหมายถึงว่าทำงานมีหุ้นส่วนก็ได้มองว่าออกมาดีนะคะ เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งนะคะ มองหาอะไรทำไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็มองหาความเจริญเติบโต มองหาความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานค่ะ ในส่วนของความรักนะคะสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วอะค่ะ บางครั้งคุณอาจจะต้องมีในเรื่องของกับ การต่อสู้การดิ้นรนการฝ่าฟันหรือการไม่ค่อยยอมใครบ้างนะคะ บางครั้งอาจจะต้องมีการคอยตามแฟนอย่างนั้นด้วยอะค่ะ รวมถึงอาจจะต้องมีในเรื่องของความเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจบางเรื่องด้วยเช่นกันนะคะ เป็นช่วงที่แบบว่ามีความมุ่งมั่นละกันในการใช้ชีวิตคู่ค่ะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีครอบครัวนะคะ เพิ่งมองว่าเป็นจังหวะที่เหมือนกับว่าเฮ้ยเราต้องลุยแล้วนะ แต่ทีนี้คุณจะลุยแบบไหนเท่านั้นเอง เพราะว่าอันนี้ถามว่าจะลุยแบบว่าหาความรักอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ เพราะมันเป็นไพ่ดาบถูกต้องไหมคะ ดังนั้นอาจจะแบบว่าได้แฟนจากในส่วนของการแก้ไขปัญหาการช่วยเหลือของเขา หรือความท้าทายในเรื่องของการหาคู่อะไรต่างๆ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่มันจะยังไม่ใช่แบบว่าหวานแหววนะคะ ในช่วงของกองที่1ส่วนใคร ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าต้องเติมไฟให้กับตัวเองหน่อยนะคะต้องมีความคิดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ต้องแบบว่า มีความเป็นอิสระแล้วก็ในส่วนของ การที่ว่ามีความพยายามความอดทนนะคะ เพราะไฟใช่ไหมมันก็แบบว่า ความร้อนนะคะดังนั้นคือมันจะต้องแบบกระตือรือร้นหน่อยอะในเรื่องของการทำสิ่งต่างๆนะคะเพราะไม่งั้นคือเห็นไหมเราปิดตาแล้วก็ไม่เห็นทางออกใช่ไหมเราต้องลุยเราถึงจะเห็นทางออกนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูกันคำทำนายในส่วนของกองที่2กันนะคะ ค่ะในส่วนของกองที่2นะคะในเรื่องของการเงินนะคะมองว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็อาจจะมีคู่หูหุ้นส่วนต่างๆด้วยสามารถที่จะทำให้เงินของคุณออกมาดีนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นหัวหน้าได้นะคะหรือแม้แต่คุณเขาเรียกว่าอาจจะมีหัวโขนในการทำงานในการหาเงินได้ด้วยเช่น คุณอาจจะทำงานอย่างหนึ่งแต่ความจริงคุณอาจจะรับเงินเดือนจากอีกที่หนึ่งเพิ่มอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะมองว่าการเงินดีแต่ในเรื่องของการงานนะคะเขาเรียกว่าคุณอาจจะเริ่มมองว่าเฮ้ย เรามีความสามารถ เรามีความเก่งเราควรจะขยับขยายหรือหาทางออกในเรื่องของงานที่มันมีโอกาสที่จะสร้างเงินได้เยอะกว่านี้หรือเปล่านะคะเพราะเห็นไหมคุณมองไปหางานนะคะในเรื่องของเงินทั้งๆที่คุณก็เป็นคือคุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถนะคะมีเพื่อนฝูงนะคะแล้วก็หุ้นส่วนที่ดีด้วยนะคะก็เลยมีความคิดที่อยากจะจากอยากจะไปอยากจะหาทางออกเพิ่มเท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องของความรักความรักสำหรับท่านที่มีคนรักอยู่แล้วนะก็มองว่าตอนนี้คุณไปให้ความสำคัญในเรื่องของ แบบเพื่อนฝูงนะคะอาจจะไปกินเที่ยวมากนะคะดังนั้นนะต้องกลับมาให้ความสนใจในเรื่องของครอบครัวมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของท่านที่ยังไม่มีเพิ่งมองว่าตอนนี้คุณกำลังมีความสุขในแบบของคุณนะคะมีความสุขในเรื่องของการใช้ชีวิตการแบบว่าฟรีสไตล์การแบบอิสระก็เลยไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักนะคะถามว่ามีได้ไหมตอนนี้มันเหมือนเป็นความรักของเพื่อนมากกว่านะคะมันจะยังไม่ได้แบบว่าต้องเป็นความรักฉันและเธอ นะคะเท่านั้นเอง ส่วนไพ่ยังบอกอะไรไพ่ยังบอกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะทำอะไรก็ตามมีคนคอยคุ้มครองมีคนคอยดูแลดังนั้นคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกๆอย่างนะคะในส่วนของกองที่2ค่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของกองที่3นะคะ ค่ะในส่วนของกองที่3นะคะการเงินนะคะเพิ่งมองว่าตอนนี้คุณกำลังหมุนเงินเลยนะคะการเงินไม่ค่อยมั่นคงแต่ถามว่าพอได้ไหมก็พออยู่ได้แต่ทีนี้มันเหมือนว่าต้องหมุนไปหมุนมาตลอดเวลาเลยค่ะเพราะภาพนี้โหเห็นไหมเขย่งความมั่นคงในเรื่องของการเงินไม่มีแล้วก็ต้องหมุนเงินไปมานะคะจริงๆถามว่าเป็นอาชีพเขาไหมใช่แต่อาชีพเขาก็คือว่าแต่จริงๆอาชีพเขาอะเหยียบอีกเหรียญนึงเห็นปะแต่เหรียญมันเล็กไปอะ ดังนั้นจริงๆมันเหมือนว่าต้องอีกเหรียญนึงใช่ไหมที่ปกตินักมายากลที่เขาเล่นกันนะคะ ดังนั้นการเงินของกองที่3เนี่ยจะยังหมุนเข้าหมุนไปหมุนมาเนาะค่ะในส่วนของการงาน เพิ่งมองว่าคุณมีทางเลือกนะมีงานหลายอย่างเข้ามามีคนคอยแนะนำมีคนคอยดูแลแล้วก็เป็นที่รักในเรื่องของการงานนะคะ มองว่าการงานถือว่าออกมาดีได้ใช้ได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของความรักสำหรับท่านที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะเพิ่งมองว่าความรักอะค่ะตอนนี้คุณกำลังเบื่อหน่ายคุณกำลังรู้สึกว่าอยากจะมีอิสระอยากจะเที่ยวอยากจะมีชีวิตส่วนตัวบ้างดังนั้นจริงๆแนะนำถ้ามีอะไรให้ปรับให้คุยกันดีกว่านะคะเพื่อที่ความรักจะได้กลับมายืนยาวเนาะค่ะ สำหรับว่า ท่านที่ยังไม่มีคนรักนะคะตอนนี้เพิ่งมองว่าคุณกำลังแบบอาจจะเคยอกหักเคยผิดหวังหรือคุณรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใครอะค่ะตอนนี้คุณก็เลยไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไรเห็นไหม ไพ่ยังปลอบใจคุณนะไพ่ยังบอกว่าถึงแม้คุณจะหมุนเงินหมุนไปหมุนมาแต่คุณยังมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยดูแลแล้วก็มีโชคมีลาภได้นะเพราะนี่คือนาทีทองที่เขาให้คุณนะคะ ดังนั้นจริงๆเนี่ยเห็นปะ ดังนั้นเรายังมีความสุขนะคะในส่วนของกองที่3เพราะไพ่ของยานาโลค่ะเขาบอกว่าคุณยังมีแบบโชคลาภเข้ามานะคะเช่นอาจจะเป็นเด็กให้โชคให้ลาภกุมารก็ได้หรือเป็นลูกหลานของคุณก็ได้ค่ะ ค่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของกองที่3นะคะกองที่4ค่ะโทษที ค่ะในส่วนของกองที่4นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณนะคะได้มาจากการช่วยเหลือคนอื่นการตัดสินใจคดีความนะคะรวมถึงอาจจะเป็นในส่วนของการที่ว่ากว่าจะได้เงินมาจะไม่ใช่ง่ายๆจะต้องมีในส่วนของการคิดวิเคราะห์วางแผนนะคะเพราะ justice ก็คือศาลถูกต้องไหมคะหรือผู้พิพากษาดังนั้นมันมี3ศาลการที่มี3ศาลมันก็คือใช้ระยะเวลาในการตัดสินกระบวนการต่างๆอะค่ะนะคะดังนั้นเพิ่งก็เลยมองว่ากว่าจะได้เงินมาคือมันแบบต้องเหนื่อยต้องอดทนนะคะต้องดิ้นรนนะคะ พึ่งก็เลือกกองนี้ค่ะ <laughs> ดังนั้นเราเป็นเพื่อนกันค่ะในส่วนของ ใบที่2นะคะของกองที่4มองว่าการงานมีโอกาสขยับขยายนะมีหุ้นส่วนมีคู่หูที่ดีค่ะกำลังมองที่จะว่าเฮ้ยจะทำอะไรเพิ่ม จะไปที่ไหนดีจะทำอาชีพอะไรเพิ่ม เพื่อให้ได้เงินเห็นไหมคะ แต่ทีนี้มันใช้ระยะเวลาใช้ความคิดเท่านั้นเองแต่ว่าถามว่ามั่นคงไหมที่ทำอยู่ก็มั่นคง แต่ทุกคนก็มีความที่อยากจะก้าวหน้าอยากจะเห็นโอกาสเห็นอนาคตถูกต้องไหมคะ ค่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ กองใบที่3นะคะในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วอะค่ะเพิ่งมองว่าตอนนี้บางทีคุณอาจจะแบบคุยกันทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตกันเยอะค่ะสำหรับแนะนำให้แบบว่ามีอะไรก็หันมาพูดหันมาคุยนะคะเพราะบางครั้งบางอย่างคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่ามองไม่เห็นทางออก ดังนั้นก็คือแบบว่าคุยกันต่อหน้าพูดกันด้วยความเป็นจริงนะคะแล้วก็ประนีประนอมจะถือว่าดีกว่านะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีนะคะเพิ่งมองว่าถ้าจะเจอก็อาจจะเจอทางออนไลน์ก็ได้นะคะหรืออาจจะแบบว่าคุณอาจจะยังรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่ใช่ช่วงนี้นะขอเวลาก่อนอย่างนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของการเงินการงานก็ตามหรือความรักนะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำอะค่ะทำอะไรให้ดูฤกษ์ดูยามหรือแม้แต่วางแผนทำอะไรให้แบบมั่นคงและมีความพร้อมนะคะถึงจะทำและจะทำให้แบบว่ามันเจริญเติบโตค่ะแล้วมีความสุขขึ้นในอนาคตเพราะอันนี้เราก็เหมือนกับว่าการที่เราปลูกบ้านใช่ไหมคะคุณก็ต้องดูฤกษ์ดูยามดูความมั่นคงแล้วก็ความพร้อมในการปลูกถูกต้องไหมคะ ดังนั้นจริงๆมันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเขาเรียกว่าคุณวางแผนอะว่าเนี่ยแหละเป็นที่ที่เหมาะสมแล้วนะที่เราจะปลูกบ้านที่เราจะตั้งต้นอย่างนั้นนะคะใช่ดังนั้นพึ่งก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะขอให้ทุกท่านเนี่ยเป็นอาทิตย์ที่มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะฝากติดตามในส่วนของเพจนะคะแล้วก็ YouTube ดูดวงผึ้งน้อยด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบพระคุณมากนะคะทุกๆท่านสวัสดีค่ะ